เราจะไปไหนกันครับ
ไปหาตาแดงก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ซื้อขนมเนาะ
เราไปเอาขนมปังกับตาแดงก่อนจัง
หนูไม่ได้กินขนมปังหนูไม่กินด้วย
ไม่หนูจะ ให้มาใส่ไปเอาขนมปัง
ไม่ไม่ได้ไปเอา
ทำไมมาใส่ไม่เอาล่ะ
ไอหลินไม่ได้ทำ
มาใส่ไม่รักตาแดง
เออ อันนี้อันนี้อ่ะ ใส่รองเท้าอ่ะ
มาใส่ไม่รักตาแดง
โอ้ย เออ
มาใส่ มาใส่ไม่รักตาแดงมาใส่ไม่รักหนู
รักหนูอยู่อันเนี้ย
ไม่รัก
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่รักหรอก
ใส่รองเท้า
ไม่อยากไปใส่ถึงบ้านตาแดงก่อน หนูไปใส่
มันใช่ทางไปบ้านตาแดงไหมเนี่ย
ใช่
จะซื้อไหมขนม
ซื้อ แต่อยากไปเอาขนมปังกับตาแดงก่อน
ถ้าพูดมากไม่ให้ไปทั้งหมดเลยเพราะซื้อรถพุ่มพวงแล้ว หนูซื้อรถตลาดแล้วหนูไม่ต้องเอาอีก ไหนเยลลี่หนูอยู่ไหน
จูลี่หนูให้ตาตีไปหมดแล้ว
เนี่ย ถ้างั้นไม่ต้องกินหรอกเนาะ
อยากกิน
อืม โอ้โอ้เกือบชน ขอร้องน้าแผ่นก่อนสิ
อืม
พูดดีๆกันน้าแผ่นก่อนน้าแผ่นจะพาไปซื้อื
อ ม
พูดดีๆก่อน
อืม
อ้อนอ้อนอ้อนยังไงอ้อนดูพี่เขาไปโรงเรียนกัน
อื
อ้อนยังไงครับน้าแผ่นครับ
ม อืม
น้าแผ่นครับเออเออ น้าแผ่นครับว่าไง น้าแผ่นครับแล้วพูดว่าไงต่อ ฮะ เขาไม่พาไปเนี่ยงั้นไม่จอดให้เนี่ย
หนูไม่รู้
ฮะ
หนูไม่รู้ว่ามันพูดยังไง
แผ่นครับ
ว่าแฝดคะ
หนูจะซื้อขนมกินครับ
เรียก
พาน้าไปหน่อยพาหนูไปหน่อย
พาน้าไปหน่อยพาหนูไปหน่อย นี่
เอาร้านนี้เนาะ
เอาร้านนี้แหละ อยากเอาร้านข้าวหอมจังเลยอ่ะ
เอา ผ่านมาแล้วดิ ข้าวหอมนะ เดี๋ยววันหน้าแล้วกัน วันจันทร์เนาะ วันนี้วันอะไรรู้เปล่าใส่เสื้อสีฟ้าวันอะไรครับ
วันเสาร์
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์แล้ววันเสาร์ล่ะ
เสาร์พรุ่งนี้ครับ
วันเสาร์ถึงจะไปโรงเรียนเหรอ
เสาร์ไม่ได้ไปครับอ้าวไปลง ใส่แมสหน่อยอ่ะ นะคล้องคอหน่อยคล้องคอหน่อยพี่คล้องคอหน่อย
อือหือ
คล้องคอหน่อยคล้องไว้เฉยๆก็ได้ วิธีการของคนหลังคล้องไว้เฉยๆ อึ๊บ ต้องไปจ่ายตังค์ ป๊าดมันก็เลนไว้เนี่ย เดี๋ยวนะ
Parking recording will now start.
ทีนี้ใส่ถุงเท้าได้แล้วนะ
เรือ เรือไปใส่ตะตุ่ม
ว้าย ตีกันหมดอยู่นี่
During parking mode, motion detection recording
เอากินซีวิตซีวิตกินซีวิต
one occurred.
ให้เปิดให้ไหม อ่าเดี๋ยวมันจะแตกที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นรีบกินให้
Continuous recording will now start.
หมด ใช่ไหม
กินไม่หมด หนาว
<laughs> มันเย็น เรียกมันเย็น ใช่มันหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาแฟด รับหนูเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวแฟดเอาซีวิก
ส่งส่ง เออแล้วยังไง
ถ้ามาแฟดส่งหนูไปโรงเรียนเสร็จแล้วนี่
อือฮะ
มาแฟดเอาซีวิกไปเซ็ตที่ตู้เย็นด้วยนะ
ใช่ตู้เย็นที่บ้านเราเหรอ
ซึ่งอยู่ที่บ้านเรากลัวครูด่าหนู
โอเค อ๋อเหรอเหรอกูไม่กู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 ด่าเราโอเคได้ได้
ใช่
ค่ะ ฟิวดูน้องอ่ะดูน้องแล้วพี่พี่ตั้งโพี่เดินมาโรงเรียนเองได้ด้วยอ่ะ
แต่หนูเดินมาโรงเรียนเองไม่ได้
เออไม่ให้เดินหรอกกลัวกลัวแวะ
ว่าหนูเป็นอนุบาลสองตัวเล็ก
เออหนูเป็นวันสองตัวเล็กไม่ใช่อะไรหรอกหนูน่ะจะแวะข้างทาง <laughs> หนูน่ะจะแวะทุกที่เลยแต่ไม่ถึงโรงเรียนสักทีนะแฟดดูแล้วนะ หนูน่ะไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่จะถึงโรงเรียนหรอกหนูน่ะจะแวะข้างทางไปคุยกับเขาไปทั่วสินะแฟดดูแล้วอ่ะ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เชื่อไหมไม่แฟดเชื่อเลย
อืมเด้
เดี๋ยวแฟดข้ามไปส่งนะ
เด้เด้เด้ เด้เด้
ให้หนูเดินเข้าเองเด้อ
เด้
แต่ว่าอันดับแรกต้องใส่ถุงเท้าก่อนมา ใส่ถุงเท้าก่อนเอาเท้าขึ้นมาครับ
เด้
เท้าขึ้นมาร่วมมือร่วมใจ
เด้ เด้ เด้
โอ้ทำไมไปโดนอะไรกัดมาเนี่ยเป็นตุ่มเป็นเต็มเต็มเลยเนี่ย หมัดหรือเปล่าเนี่ยเอ้า
หนจากหมาเอ้ยตัวนัสหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิมาใส่รองเท้าทีนี้
หนูใส่ไม่เป็น
หืมผิดทางหรือเปล่าโอ้ถูกทาง วู้ว้าว <laughs> วู้ว้าว อ่ะอ่ะ มา เปิดกระปูเปิดประตูลงเองเป็นใช่ไหมไหนเราปลดล็อกรถสิ อ่าไหนปลดล็อกรถ อ่าเปิดโอเค เอาครูแต้มครูแต้มอุ้ยจบลงครูแต้มก่อน
กูแต
<laughs> อย่าเพิ่งเสียงดังอย่าร้อง อย่าร้องอย่าร้องคุณครูก็จะคิดว่าเรามาส่งตรงนี้หยุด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 
ไม่เอาครูแต้มอ่ะ
อย่าเพิ่งหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ครูแต้ม
หยุดหยุดหยุดก่อน
ครูแต้มไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
เออไม่ต้องเห็นหรอกมานี่ เวลาคุณ